บันทึกไว้ นะครับณวันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยสิบห้า อ่าเป็นบ้านหลังที่ได้มาด้วย เรียกว่า จะใช้คำว่าน้ำพักน้ำแรง ก็ได้จะใช้คำว่าได้มาด้วยสติปัญญา นะครับ ในการใช้ความรู้ในการหาเงินก็ อาจจะชัดเจนกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าแรงกายมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ เป็น สิ่งที่ได้มาจาก องค์ความรู้ทางด้านการเงินนะครับ ว่าเงิน ที่เรามีนะครับควรจะ ไป ทำยังไงให้มัน งอกเงยขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็น ผลิตผล นะครับของความรู้ทางการเงินของความ มุ่งมั่นของความ มุมานะความเพียรพยายามนะครับ ที่เราจะศึกษาทางด้านการเงินจนกระทั่ง สามารถ ได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็น รูปธรรมนะครับที่จับต้องได้นะครับ ก็